ดีกว่า นี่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 มีเพลงมาป้ายยาเลย เอาให้แบบคอ background เบาๆ เอาดีแต่รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้อะ เหมือนเราไม่ได้ทำ อะไรแบบ เราไม่ได้ไลฟ์อะไรแบบนี้มานานมากๆแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า พอได้มาไลฟ์แบบนี้มันก็ ดีเหมือนกันเนาะ เหมือนภูเขาลูกใหญ่ถูกยกออกจากอก วันนี้คือวันปิดกล้องของ VR นะจ๊ะ ก็ ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งเรื่อง ก็เหลืออีก <laughs> เหลืออีก ยิ้มแห้ง ก็เหลืออีก หนึ่งเรื่อง ณตอนนี้ จุดจุดจุด to be determined แอบรอโทรศัพท์เข้าชอบเขาแหละ อุ๊ย มีคนดูนี่ว่า เปล่านะ พิมพ์ไม่ได้ชอบนะ แค่ว่าแบบ มีใจให้นิดๆหน่อยๆ แต่ชอบหรือเปล่านะไม่น่านะ ไม่รู้เหมือนกัน ใครจะไปชอบ ชอบทำไม นั่นหรอก แต่ว่าวันนี้ก็ปิดกล้อง VR ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นภูเขาลูกใหญ่มากๆเลยที่แบบถูกแบบยกออกจากอก เพราะว่า เราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละ ว่าแบบตั้งแต่ กลางปี 2023 ก็คือกลางปีที่แล้วอะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยว มันจะเข้าสู่ช่วง ถ่ายซีรีส์หนักนะ <coughs> ซึ่ง มันก็ถ่ายหนักจริง เพราะว่าตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วอ่ะ ก็คือถ่าย ตลอดเลย ก็ตั้งแต่ Wednesday ครับ Wednesday ครับ ยันไปถึง ตั้งแต่ Wednesday ครับ ยันไปถึง หลายๆเรื่อง แล้วก็ค่อยมา VR แล้วก็ค่อยวนมา Summer Night ซึ่งก็ พอปิด VR ไปได้ก็รู้สึกว่าแบบ มันโล่งจริง เพราะว่า เอาจริง VR มันคือมหากาพย์เหมือนกันนะ เพราะว่า VR เล่นล่อไป 16 EP เนี่ย มันใช้จำนวนคิวเยอะอยู่แล้ว แล้ววันนี้ เราก็มาจบลงกันที่คิวที่ 48 ซึ่งเยอะ มากๆเลย เกินคาดมากๆ ซึ่ง ก็หนักด้วย ก็ท้อด้วย แต่ว่าเอาจริงๆพอเห็นว่ามันแบบงานมันเสร็จแล้วมัน